มาค่ะ วันนี้มาแปรรูปมะตูมสดให้กลายเป็นมะตูมเชื่อมแบบบ้านๆกันนี้ก็รอบสุดท้ายของปีแล้วค่ะที่แม่จะทำมะตูมเชื่อมให้รอบนี้เก็บมาได้
กัน กิน
สามสิบ กว่าลูกเลยแต่แบ่งให้ป้าไปบ้างแล้วแม่เอามาทำเองแค่ สิบห้าลูกตอนก็เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใช้เวลานานเหมือนเดิมด้วยตั้งแต่ปอกเปลือกเกาผิวคว้านเมล็ดจนกระทั่งเอาไปต้มแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลา
ขั้นตอน เชื่อม
สาม วันเต็มๆทุกขั้นตอนคือใช้เวลาหมดกว่าจะได้มะตูมเชื่อมแต่ละรอบก็คือไม่ได้ทำกันง่ายๆเดือนเข้าใจเลยว่าทำไมมะตูมเชื่อมถึงขายกันแพงและหน้าที่ของเดือนคือการเกาผิวก็หั่นมะตูมให้เป็นแว่นที่เหลือแม่ทำเองหมดเพราะสองอย่างที่เดือนทำคือง่ายสุดแล้วค่ะขั้นตอนอื่นคือเดือนไม่สู้เพราะใจเย็นไม่พอหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินมะตูมเชื่อมเพราะเป็นเหมือนขนมโบราณที่หากินกันยากมากแล้วด้วยความที่ขั้นตอนก็ยากแล้วก็วัตถุดิบก็หายาก texture ของเขาด้านนอกก็จะเป็นเกล็ดน้ำตาลพอกัดได้ข้างในก็จะนิ่มๆหนึบๆแต่รสชาติก็คือไม่ต้องถามนะคะหวานแน่นอนดูจากน้ำตาลที่ใส่แล้วสาย
เลย ง่าย และ เลย พอ แล้ว ด้วย แล้ว
healthy รักสุขภาพคือหลบไปเลยค่ะอันนี้คือเหมาะกับสายของหวานเท่านั้นตอนแรกเดือนกะจะทำขายนะคะแม่ทำตั้งสิบห้าลูกคิดว่าได้เยอะแน่นอนแต่พอทำออกมาได้แค่ถาดเดียวเองไม่น่าจะพอขายแน่ๆเดือนจะแพ็คไปให้กับลูกค้าที่ซื้อต้นมะตูมกับเดือนชิมก็น่าจะหมดไปครึ่งแล้วใครที่สั่งซื้อต้นมะตูมเสียบยอดห้าเก้าเก้าที่เดือนไปเดือนจะแพ็คมะตูมเชื่อมไปให้ชิมด้วยนะเผื่อจะเอามาปรับปรุงสำหรับปีหน้าด้วยไม่แน่อาจจะทำขายจริงๆเลยก็ได้
นั้น แค่ แล้ว ค่ะ